ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับเราอีกนะครับ ช่องควานพัดพลายสาละวินนะครับ วันนี้เราจะมา พาพ่อพลายสาละวิน อาบน้ำนะครับ แล้วก็ไปทำแผลครับอยู่ตรงนี้ครับ ว่าเขาเป็นแผลกดทับ ตรงที่เขานอน ก็เลยจะล้างน้ำแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็จะเอายาใส่ให้ครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ โอ้ โอ้ย จ่าฮือจ่าครับคุณมองเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำความสะอาดแผลให้เขานะครับ ว่าแผลนี้เขาเป็นมาตั้งนานแล้วนะครับ เวลาเขานอน มันเป็นแผลที่ รักษากว่าจะหายต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ว่ามันอยู่ตรงที่ขมับเขานอนอยู่ตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับ นอนเลย เอ้ย เดี๋ยวกันนั่งเราบุญเลย เวลาอาบน้ำก็ต้องให้เขากินหญ้าก่อนนะครับ เราจะมาถูตัวเขา ก็ตรงที่ขมับเขาเป็นแผล ไป เอาก่อน เก็บเร็ว เก็บ เก็บไป ลงเร็วลง ลง เอาลง เอาลง เอาลงลง เอาลง ช่วยเลยช่วย ครับตอนนี้เรายังไม่ได้ฝึกนะครับเราต้องขึ้นอย่างนี้ก่อนนะครับ โอ้ยขึ้นตอนมันยากอยู่ ขึ้นก็ยาก ยังไม่ได้หัดให้เขาส่งขาให้นะครับ เอ๊ะยังอีก ตั้งรถที่มือที่ตั้งรถที่ ลองดู ที่ตั้งรถฟังนี่ ก็ได้เลยเลย สายยางมาให้หน่อย อ้าวน้ำอะไรนี่วะ
เนี่ย
ไหน มาก่อนฮัลโหล ฮัลโหล ถึงฮัลโหลเร็ว ฮัลโหลเร็ว ฮัลโหล มาลง ลงลง เอา ตัวอันตัวไหนเลย เอาลง เอา มาไม่เอาดูอะไรเนี่ย เอาหนึ่งเอา เอา คิดไปว่านี่ แผลตรงที่เขานอนนะครับ เป็นขนาดนี้นะครับแผล เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะครับตอนนี้น้ำไม่ไหลนะครับ เราก็ต้องเอาน้ำจาก ในโอ่งครับมา ล้างให้เขาสะอาดสะอาดแล้วเราก็จะทำแผลให้นะครับ เอานี่เอาลงอย่าตัวเร็ว เอาแปรงมาหน่อยสิ โอ้พี่เอาลงเร็ว มันเหลือแค่นี้แหละครับที่จะหาย ว่าแผลนี้เขาเป็นมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ก่อนเขาก็ไม่ค่อยจะรักษาเท่าไหร่ เอามาเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆแล้วก็ใส่ยาให้อีกนะครับ เอานี่ เอาน้ำไม่ไหลนะครับวันนี้ นึกว่าแต่น้ำไหล โอ้
แล้วข้างนู้นมีไหมอะ
ฮะ
ข้างนู้น
ทางนู้นมันหายแล้วมันเหลือแต่ข้างนี้ ข้างนี้เขาก็ใกล้จะหายแล้วครับแต่ต้องรักษา ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าถ้าไม่รักษาถ้าไม่ใส่ยา บางทีเขานอนเขาจะเอาตรงนี้แนบลงกับพื้นแล้วก็เวลาเขานอนเขาจะ ถูไปถูมาบางทีการนอนมันไม่เหมือนกันนะครับ บางเชือกเขาจะนอนนิ่งบางเชือกเขานอนก็ จะนอนดิ้นนะครับ อย่าง ที่พลายสาละวินนี่ เวลาเขานอนเขาก็จะ นอนดิ้นนิดหน่อยเลยมันเป็นแผล อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่นานหรอกครับเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวหายนะครับ นี่แหละครับแผลตรงนี้แหละครับแต่ไม่มากหรอก ไป ไป อุ้ยไป ฮะ ฮัลโหล ฮะ เอา ยกขายก ยกขายก เอา ไป
EDF เชื่อว่าแม้ว่าเราไม่สามารถกำจัดความยากจนให้หมดสิ้น
เราจะทำเอง
แต่เราสามารถทำให้ความยากจนของประชาชนลด
เรียนออนไลน์
ฮะ
ลงได้
เรียนออนไลน์
และปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการลดความยากจนนั่นก็คือ
เรียนออนไลน์เหรอ
บุคคลนั้นต้องสามารถพึ่งตนเองได้ และขั้นตอนสำคัญ
เอายาซื้ออีก
ที่จะสามารถสร้างให้คนพึ่งตนเองได้
เอา
นั่นก็คือ การศึกษา
เดี๋ยวรอทำแผลครับ
มูลนิธิกองทุนการศึกษาเพื่อการพัฒนา หรือ EDF ซึ่งย่อมาจาก The Education for Development Foundation
เดี๋ยวเรารอทำแผลก่อนนะครับ
โดยมีพันเอกสมคิด
ครับผมเดี๋ยวอุปกรณ์ทำแผลนะครับอันนี้เป็นยาที่คุณหมอก็ให้นะครับ ยาเหลือง อันนี้ก็เป็นขี้ผึ้งใส่แผลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำแผลให้ พ่อพลายสาละวินกันนะครับ ใกล้จะหายแล้ว โอ้ ครับตอนแรกก็ เอา ยาเหลืองทาใส่ ที่ตรงเป็นแผลนะครับ เอา ไกลเลยครับนิดเดียวเอง แผล ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะหายแล้วนะครับ เราต้องทำเรื่อยๆครับเช้าเย็นเช้าเย็นครับ เอา เอานี่เอา เอา ดี เสร็จแล้วเราก็ เอา ไหนฝาอยู่ไหน เอา ขี้ผึ้งใส่นะครับ ทำอย่างนี้เช้าเย็นเช้าเย็นครับประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง แผลเขาก็จะหายดีนะครับ แต่ก่อนก็เป็นแผลตั้งแต่มา แรกๆก็เห็นมาเป็นอย่างนี้แล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นแผลกดทับเวลาเขานอน มาถึงนี่เราก็ต้องรักษาครับ เอา โอเคจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นอีกนะครับ ครั้งหนึ่งอีก แต่ว่าถ้าไม่ทำ บางทีเราปล่อยไว้แบคทีเรียพวกเชื้อโรคมันจะเข้าไปข้างในอีก เราก็ต้องล้างทุกเช้าทุกเย็นนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด เช้าเย็นเป็นประจำ จนว่าแผลเขาจะหายนะครับ เราถึงจะ ปล่อยให้อยู่ธรรมชาติอีกครับ เป็นคุณหมอครับ คุณหมอสมัครเล่น อันนี้ก็ยานี่ก็คุณหมอเขาเอามาให้นะรักษา แผลของพี่พลายสาละวินนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องควานพัดพลายสาละวินนะครับ พูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ากำลังทำใหม่นะครับ ก็ยังไม่ เป็นช่องเล็กๆอยู่ ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ เราเพิ่งเริ่มต้นใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน ต้องฟันพัดพลายสาละวินนะครับ วันนี้เรา พาเขามาทำความสะอาดแผลนะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ